อยากให้ทุกคนลองจินตนาการนะคะ ถึงโลกที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ตอนนี้ค่ะ ทุกก้าวที่เราเดินนำไปสู่การเติบโต ทุกสิ่งที่เราทำสามารถต่อยอดไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่ถ้า numnim จะบอกว่าการลงทุนที่มีค่าที่สุดในชีวิต ไม่ใช่หุ้น ไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์ ไม่ใช่ทอง แต่คือการลงทุนกับตัวเราเอง ทำไมการลงทุนในตัวเราเองถึงเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเราดูจากสิ่งที่เรามีตอนนี้ ทั้งเงินทั้งโอกาส หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ มันอาจจะเข้ามา แต่มันก็อาจจะจากไปเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้ ทักษะที่เราฝึก หรือแม้แต่วิธีคิดที่เราสร้างขึ้น สิ่งเหล่านี้จะอยู่กับเราตลอดไปต่างหาก สุขภาพก็เป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตเรานะคะ เพราะว่าถ้าเรามีความมั่งคั่งแล้ว แต่เราไม่มีพลัง ไม่มีแรง ไม่มีความสุขที่จะใช้ชีวิต แล้วความสำเร็จนั้นมันจะมีความหมายอะไร สุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีก็คือรากฐานของความสำเร็จที่ยั่งยืนค่ะ ถ้าสุขภาพกายแข็งแรง จิตใจแข็งแกร่ง ก็เท่ากับว่าเราจะมีพลังมากพอที่จะไปไล่ล่าความฝัน และแน่นอนเราจะมีพลังในการรับมือกับทุกความท้าทายในชีวิตค่ะ และสิ่งที่คนประสบความสำเร็จทุกคนมีเหมือนกันนะคะ ก็คือการพัฒนาตัวเองจากข้างในค่ะ ทั้งความมั่นใจ ทั้งความเฉลียวฉลาดทางอารมณ์ และความสามารถในการปรับตัว สามสิ่งนี้แหละค่ะ ที่จะแยกคนที่อยู่รอดออกจากคนที่เติบโตและประสบความสำเร็จค่ะ มาถึงตรงนี้พอจะแยกออกไหมคะ ว่าการลงทุนในตัวเองแตกต่างกับการลงทุนทางการเงินยังไง การลงทุนในตัวเองผลตอบแทนของมันไม่มีขีดจำกัดค่ะ เพราะว่าเราคือตัวแปรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา และถ้าเราลงทุนในตัวเองอย่างถูกต้องทุกอย่าง ทั้งโอกาส ทั้งความมั่งคั่ง และความสุข มันจะตามมาเองค่ะ วันนี้ numnim ขอท้าให้ทุกคนใช้เวลาทุ่มเทความพยายาม และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง เพราะท้ายที่สุดแล้วค่ะ การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต ก็คือการลงทุนที่หล่อหลอมให้เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด Invest in yourself, your future depends on it. และนี่คือนานาจิตตกกับ numnim treechada ค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะคะ